ครับกับชัยชนะของเพชรใหม่ครับ โอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นครั้งแรกของเพชรใหม่ที่ชก one ลุมพินีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เตรียมพร้อมนานขนาดไหน
ซ้อมหลังจากต่อยประมาณเดือนกว่าๆครับ เดือนกว่า
ซ้อมเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งได้นะฮะใน
เดือนเดือนกว่าเลยครับเดือนกว่าเลย
เดือนกว่ากว่าในการที่จะมาชกในครั้งนี้
ใช่ครับ
นะฮะครั้งแรกของเขานี่ซูเปอร์เล็กมองว่าเด็กมันจะจะทำได้ดีขนาดไหนกดดันแทนเขาไหม
เอ่อจริงๆผมกดดันผมกดดันมากนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของของน้องด้วยแล้วแต่ส่วนตัวผมอะผม
นะฮะ
อึดอัดเหมือนกันอยากเอ่ออยากทำให้ดีให้ทำให้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าจริงๆในการซ้อมครั้งนี้ซ้อมหนักมาก
อือ
เพชรใหม่ซ้อมหนักมากใช่ครับแล้วก็เอ่อเขาตั้งใจด้วยเพราะได้โอกาสในในการวันครั้งแรกผมดีใจมากนะ
ซ้อมหนักมาก นะครับ ครั้งแรกของเพชรใหม่แน่นอนว่าซ้อมหนักแน่นอนการทำการบ้านในการเจอคู่ชกคนนี้ศึกษาเข้ามาขนาดไหน
เอ่อ สู้พี่พี่ซุปเปอร์เล็กเขาศึกษามาแล้วก็มาช่วยแก้ทางให้ครับ
อือหือ
ครับ เล่นเชิงเยอะเลยครับ
เล่นเชิงเยอะเลย
ครับ
คู่ชกคนนี้เขาแม้ว่าจะเล็กกว่าแต่ว่าเขาถือว่าเป็นชนะมาโดยตลอดนะ
ใช่ครับเขาน็อกคู่ต่อสู้มา
หนักใจไหมล่ะ
หนักใจครับหนักใจจริงผมก็กลัวผมก็กลัวด้วย
กลัวว่าจะโดนน็อก
ใช่เพราะว่ามันเป็นนวมเล็กการระบบการป้องกันตัวเรายังไม่ดีครับ
อืมนะพอปะทะไปแล้วในยกแรก เป็นไงบ้างฮะความตื่นเต้นอะไรต่างๆนี่มันยังเต้นอยู่ไหม
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับแต่ว่าช่วงยกแรกมันเก่งมากครับไม่กล้าออกอาวุธอะไรมันเก่งครับ
โอ้เป็นเพราะเกรง
ครับ
อาจเป็นเพราะครั้งแรกของ one ลุมพินี
ใช่ครับ
นะแล้วก็ชกไปชกมามีอยู่จังหวะหนึ่งที่เราได้นับ ตอนนั้นต่อยเขาเปรี้ยงเข้าไป
ครับเขาต่อยหลุดแล้วเราฮุกฮุกขวาเข้าไป
แล้วเขาก็ค่อยๆลงลงไป
ใช่ครับ
ตอนนั้นเหมือนเหมือนกับว่า เอ๊ะจะกรรมการจะนับดีหรือไม่นับดี
ใช่ครับ
แต่ก็คิดว่าต้องนับแหละ
ครับก็เป็นจังหวะเราฮุกไปครับ
นับดีกว่า เออหมัดนั้นคิดยังไงฮะซุปเปอร์เล็ก
ก็จริงๆมันอยู่ในลูกซ้อมหมดเลยจริงๆผมเอ่อให้ตั้งใจที่ว่าทั้งเดินแล้วก็ตั้งรับให้น้องมันเงี้ยให้จังหวะมีจังหวะฮุกมีจังหวะงัดศอกจังหวะเขาเข้ามาต่อยเนี่ยคือเตรียมไว้หมดอะครับ
อืมนะ จนกระทั่งมาถึงยกสองยกสองซึ่งเป็นยกเผด็จศึกของเราเนี่ย ได้บอกอะไรน้องเขาบ้าง
เอ่อบอกให้สู้ครับบอกให้ตั้งใจมากให้ขยันเตะมากกว่านี้เพราะว่าขึ้นบนแล้วจังหวะผมคือตั้งใจที่ใช้เตะก้านคอจังหวะเขาเข้ามาเตะก้านคอแต่ว่าเขาดึงหลบทุกลูกให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนในรูปแบบการเตะไม่ต้องเตะสูง
อือหือ
ให้เตะขากับเตะลำตัวพอ
อ่า
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันมันมันก็ได้ผลด้วยในจังหวะที่ทางด้านของเพชรใหม่นี่เตะลำตัวเข้าไป
ได้ผลครับ
แล้วก็มีลูกถีบตามอีกต่างหากแต่ว่าลูกน็อกนี่น่าจะเป็นเตะลำตัวมากกว่า
ครับ
เต็มแข้งไหมฮะนนท์
เต็มครับเต็มครับเพราะว่าอ่าจริงๆแล้วผมอาวุธน้องหนักนะอาวุธเพชรใหม่เขาหนักครับ
เต็มเต็มเลยครับ
อ่าฮะ
อาวุธอาวุธคมอาวุธหนัก
เตะไปตูมแล้วเหมือนเหมือนกับว่าเขายืนอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยๆทิ้งตัวลงไป คิดว่าจะลุกมาอีกไหม
ผมว่าโดนเต็มๆผมว่าคิดในหัวตอนนั้นก็คือแบบผมวิ่งรอบเวทีแล้วครับก็คือคิดว่าน็อกไปแล้วครั
ไม่น่าลุก
<laughs> อ๋อนึกว่าน็อกไปแล้ว
บ ครับ
นะแล้วก็แล้วก็ได้น็อกจริงๆด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้อีก สามแสนห้าหมื่น บาท
ครับ
เปิดซิงครั้งแรกได้ สามแสนห้าหมื่น โอ้สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
นะฮะ จุดที่เราจะต้องแก้ไขเพชรใหม่ต้องแก้อะไรอีก
เออลูกที่เราเก่งครับไม่กล้าออกอาวุธเก่ง ยกอะไรช้าไปหมดครับมันช้าครับยังช้าอยู่ครับ
ยังช้าอยู่นะซุปเปอร์เล็กมองไงฮะ
ครับ
ใช่ครับเยอะครับอีกเยอะเลยครับถ้าจะยังจะชกใน one ลุมพินีต้องปรับอีกเยอะ ต้องกล้ากว่านี้ครับต้องกล้าแลกกล้าป้องกันตัวเองต้องทำให้ได้ ต้องทำให้มากกว่านี้
ก็คือว่ายังยังไม่ถูกใจซะทีเดียวแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเป็นก้าวแรกที่น่าสนใจเลย
อ่า ใช่ครับก็ถือว่าเปิดตัวได้ก็ถือว่าโอเคด้วยครับก็ผมก็ดีใจนะเพราะว่าน้องก็เหมือนแบบ มีช่วงหนึ่งที่แบบก็ไขว้เขวแล้วอ่ะ
อือหือ
ใช่ครับมีช่วงที่ไขว้เขวแล้วก็แบบกลับมา
นะ
กลับมาได้
ทางเพชรใหม่ตอนที่ว่า ก่อนที่จะกลับมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับในชีวิตของเรา
ช่วงนั้นที่ผมเรียนจบนะครับเรียนเรียนจบ จบครูครับอ่าแล้วคือแบบ เราไม่ชอบในสายงานนั้นแล้วเออเราก็เลยเปลี่ยนไปเป็นเทรนเนอร์แล้วมาเจอโควิด
เออ เจอโควิดอีก
เป็น ครับเปลี่ยนมาเป็นเทรนเนอร์ในฟิตเนสนะครับแล้วมาเจอโควิดแล้วก็เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไปเรื่อยแล้วเป๋ไปเลยครับ อ่าแล้วพอทีนี้มาช่วงหนึ่ง
อืม
ช่วงหนึ่งที่วันเริ่มเข้ามาแบบ เปรี้ยงขึ้นมาครับดูเขาดูเขาแล้วมีไฟแบบที่อยากสักครั้งนะสักครั้ง
อ่าฮะ อยากจะกลับมาก็ก็บอกทางซุปเปอร์เล็กนี่แหละว่าลูกพี่ผมอยากจะชก
ครับ ใช่ครับ ใช่ผมเลยทักหาซูเปอร์เล็กเลยครับบอกว่าผมอยากกลับมาชกแล้วพี่เขาก็ชวนชวนไปอยู่ด้วยครับ
อ่าใช่คือมันอยู่กันเห็นตั้งแต่เด็กๆครับเห็นอยู่ผมเห็นฝีมือตั้งแต่เด็กๆอ่าชกไม่เคยครบยกนะ
อือหือ
มาอยู่แถวภูธรแถวอะไรเงี้ยก็แบบว่า มาอยู่กับผมก็อ่ามาชนะน็อกอ่าสามสี่ไฟท์ครับติดกันแล้วก็อ่าแล้วก็มามาแพ้ไฟท์ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากอ่าเพิ่ง หกเดือน
อือหือ
หกเดือนได้เพราะว่าช่วงนั้นผมก็หาที่ซ้อมด้วย
อืม
ในช่วงจังหวะที่ผมยังไม่มีที่ซ้อม
ครับผม
ก็เลยให้ชกข้างนอกเอาครับพอดีข้างนอกก็ไม่ดีก็เลยเอากลับมาก็เลยกัดฟันว่าเออมามาอยู่ด้วยกันต่อมาสู้ด้วยกันต่อ
อ่าฮะ
ก็เลยคุยกันคุยกันก็มาได้ชกไฟหนึ่งก็แพ้อันนั้นก็ไม่ประทับใจ
อ่า ตอนนั้นเพชรใหม่ไฟในการชกมันมันยังไงมันยังยังหมดไปไหมหรือว่ายังไง หรือว่ายังมีไฟในการชกอยู่
ที่กลับมาไฟล์แรกใช่ไหมครับ
ที่ออกออกชกมาแล้วไม่ไม่ค่อยดีอ่ะที่ซุปเปอร์เล็กไม่ค่อยประทับใจอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่า
อ่าช่วงช่วงกลับมาแล้วแพ้ครับ
เออ
กลับมาแพ้
กลับมาแล้วแพ้แล้วก็แบบว่าเราก็พยายามกระตุ้นให้เด็กเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยตอนนี้มัน คือน้องๆทุกคนผมจะพูดทุกคนเลยว่ามามาสู้กันใหม่ในรูปแบบครอบครัวของเรา มาสู้กันใหม่ตอนนี้ผมก็มีสองสามคนเงี้ย มาสู้กันในรูปแบบของของเราตอนนี้อ่ามวยวันกำลัง จะปรับอ่ากำลังจะเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตของนักกีฬาของนักมวย
อือหือนะครับ
ผมผมพยายามจี้น้องตลอดว่า ถ้าได้ตรงนี้ถ้ามีโอกาสอยากให้ทำให้เต็มที่
นั่นนะฮะนั่นคือในคำสอนทางซุปเปอร์เล็ก เป็นก้าวที่เพชรใหม่ สำคัญมากที่ที่ที่ประเดิมใน one ลุมพินีครั้งแรก
ครับ
แล้ว ครั้งต่อๆไป เราวางวางเป้ายังไง
อืม วางเป้าว่าจะพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อือหือ
แล้วก็จะเพิ่มเวทตัวเองขึ้นอีกครับ
อืมนะฮะก็คือต้องขยันทำการบ้านให้มากกว่านี้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
นะครับผม
แล้วตัวตัวซูเปอร์เล็กเองนะฮะ ตั้งตั้งความหวังกับกับน้องเขายังไงบ้างครับ
เอ่อโฟกัสทีละไฟครับอยากให้ตั้งใจถ้าได้ชกในรายการผมอยากให้ตั้งใจไม่ใช่ว่าแค่ใน ONE นะครับชกรายการข้างนอกก็อยากให้ตั้งใจด้วยเพราะว่าทุกอย่างเงินที่เราได้มาเราเจ็บตัวมาเราดูแลครอบครัวครับ
อือหือ
ดูแลครอบครัวสามารถพลิกครอบครัวเราได้
นี่ก็ก็
โดโดยฝีมือโดยศักยภาพที่เขามีฮะ
ใช่ครับประสบ
พอจะ ถึงขั้นเซ็นสัญญา วันหลังได้ได้เลยไหมฮะ
มัน ในรุ่นเวทในในรุ่นเวทเล็กก็ยากนะครับในรุ่นเวทเล็กก็ก็อยากให้มีนะในรุ่นเวทเล็ก ทุกคนในรุ่นเวทเล็กก็ถือว่าเยอะเหมือนกันเก่งทุกคนครับ
ต้องเติมอะไรไว้อีกครับ
เยอะครับแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกการเปิดตัวครั้งแรกถือว่าผมก็ถือว่าแบบอึดอัดจริงแต่ว่าก็ยัง ยังไม่สุดอะครับก็ยังโอเคอยู่
นั่นนั่นน่ะสินะแล้วก็ จะจะชกมวยไทยห้ายกสลับกันด้วยไหมฮะหรือไง
ก็อันนี้แล้วแต่ครับอันนี้แล้วแต่ครับ
ตัวตัวเพชรใหม่คิดว่าไงฮะคือยังไงจะจะเอาสามมุ่งมาทางนี้ตลอดเลยหรือว่าห้ายกได้สลับได้
สลับได้ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
ติดต่อมาแล้วกัน
ครับ
<laughs> นะฮะอ่ะวันนี้ก็ถือว่าประเดิมผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแถมได้โบนัสอีกต่างหากสามแสนห้านี่คิดหรือยังอยากทำอะไร
ช่วย ช่วยใช้หนี้พ่อแม่ด้วย
โอ้ช่วยใช้หนี้พ่อแม่ด้วย
ครับ
นะฮะพ่อแม่พ่อแม่นี่หนี้สินเยอะไหมฮะ
ก็ มีเยอะพอประมาณครับ
สามแสนห้านี่หมดไหม
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
นะฮะอ่ะอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนมวยสักนิดนึงฮะที่มาวันนี้เชื่อว่ากองเชียร์ของทางเพชรใหม่เยอะแน่นอนนะฮะมาดูในสนามก็เยอะในทีวีก็แยะนะคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
เรา ครับ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มาเชียร์ แล้วก็ เอ่อ ช่วยกระตุ้นช่วย support ทุกทุกทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
นะไฟต่อไปก็คงทำให้ดีกว่านี้แน่นอน
ใช่ครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับกับชัยชนะครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับ